ลั่นๆแน่ลั่นๆแน่มาท่าน
เอาสวัสดีครับ สวัสดี FC อินเตอร์ดัมซิ่งครับ เรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยออจีครับ งานทอยครับวันนี้งานทอย วิ่งกันอยู่สองคันนะครับ <laughs> เด้าครับเด้าดินทราย แบบลั่นๆครับ
เบอร์ไผครับ
เอาดินไม่ไกลครับอยู่ตรงนี้ครับ
ไอ้ บ่ได้อยู่หรอกครับ
ถอยยาวครับ
เบอร์ผู้ใดครับเนี่ย โอ้ อัน หินที่ผมไปลงมา
มา ปล่อยตัวมาแล้วครับ เมกา รถเสี่ยภูมิครับ รถยังไม่ถึงปีครับ คันนี้ เพิ่งออกมาหน้า แล้งเมื่อกี้ครับ แบบสบายๆครับ ถอยเทครับ โอ้ มิชลินนี่ไปคนละทิศละทางกันเนี่ย มาแล้วครับ สายลั่น
ที่โซบ่ตาย
ลั่นในบ่อครับ เออ สายลั่นของเราครับ ฮีโน่ครับ สมอ วนเต็มลำครับ
ดังดีวะ
ครึ่งลำครับ วนเหล็กครับ หูแทบแตกครับ ปล่อยตัวออกมาสายชิวครับ เนิบๆเรื่อยๆครับคันนี้ เวียก ว่าเขาไปเอก <laughs> ก็มาไปเอก <laughs> เอาเด้าดินทรายแล้วครับ เอา ตุ๊กตานี่ นอนหมดแล้วครับ ตุ๊กตานอนหมดเหรอ สวัสดีครับ ตุ๊กตานอนหมดแล้ว หมานบอย อ๋อ แล่นจักมื้อเหรอ เปลี่ยนจักวันนั่นดิ อ๋อ เอ้ย ไปไป เอา เดี๋ยวเราหลอกพี่อาจีให้ลงตรงโน้นนะครับ เสี่ยอ๋อนะครับผม หลอกให้เสี่ยอ๋อลงตรงที่ติดเนี่ย ชิดในนะพี่ ชิดในเลย อ้าว นี่ถึงที่ครับ ถึงที่ถึงการ เฮ้ย เฮ็ดหยัง เอาแล้ว ดินทรายแล้ว เอาแล้วครับ โยก โยก เฮ้ย ดินทรายเป็นเหตุครับ เอาอยู่ข้างบนยังเด้าเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ